สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆวันนี้นะครับผมนะครับได้รวบรวมเรื่องราวของตลาดนักเตะนะครับ ที่มีความเคลื่อนไหวนะครับ ให้กับหลายๆสโมสรนะครับ วันนี้นะครับจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปที่สเปอร์ไล่ไปอีกหลายๆทีมนะครับ เรื่องราวที่เป็นข่าวใหญ่ในเช้าวันนี้นะครับ ผมได้ทำสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าไปแล้วนะครับ เรื่องราวของสโมสรกาลาตาซารายที่จะเซ็นสัญญากับโรนัลโดนะครับ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงกาลาตาซารายจะเซ็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาดึงซูเปอร์สตาร์ไปได้เกือบหมดเลยนะ ที่ตุรกีนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ผมไม่แน่ใจว่ากาลาตาซารายเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่ได้เช็คตารางให้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูกันมกราคมนี้ เอริก เทนแฮกจะไม่ขวางทางโรนัลโดเนาะ แล้วก็ดีลที่แมนยูจะเซ็นนะครับ ก็จะมีดีลที่ฉีกสัญญาได้เลยก็คือ เอ๊ะ ต้องให้ไปดูย้อนเองดีกว่าเนาะ ผมไม่เกียจเล่าย้อนนะนะ เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับ ในการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของอ่ามูลาเซียนะครับ จะมามูลาเซียใช่ไหม ที่เป็นกองกลางลักษณะเดียวกับจูดเบลลิงแฮม แต่เด็กคนนี้อยู่บาเยิร์นใช่ไหม ติดทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับ เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับ เมื่อวานนี้ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เป็นโค้ชฟิตเนสที่เขาเสียชีวิตลงไปนะครับ คอนเต้ก็เหมือนจะยกเลิกแถลงข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งอะในช่วงที่เวลาที่ข่าวมันออก แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมนั่งนั่งอ่านบทความไว้เฉยนะ เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นให้นะครับ ว่าสเปอร์มีข่าวกับกองหลังคนใหม่นะครับ กองหลังคนใหม่เดวิดคาโมนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเนาะ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงเที่ยงวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของกาเบรียลเฮซุสก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับ วันนี้บทความนี้มาจากอาเมียเมียนะครับ ได้เขียนรายงานนะครับใน The Atlantic ไว้นะครับว่า วันนี้นะครับสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยมีทีมที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลในเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นรอยยิ้มมากมายนะครับ ก็จะมีแฟนเออแฟนเชลซีด้วยนะ เชลซีก็กำลังกลับมาดีนะครับ ผม ต้องขอบคุณแฟนแฟนแฟนทุกทีมแหละนะครับหรือว่าแฟนเชลซีบางท่านนะที่บอกเลยว่าผมเป็นแฟนเชลซีนะครับผมต้องขออภัยด้วยเนาะผมส่วนใหญ่แล้วข่าวเชลซีจะอัปเดตให้ในส่วนของรายละเอียดในสรุปข่าวนะครับ เรื่องราวของกาเบรียลเฮซุสครับกับการแทนที่ตำแหน่งของกาเบรียล ตัวของเอเมริกโอบามายองนะครับแทนที่ได้สบายเลยนะครับเฮซุสแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคือนักเตะระดับโลกนะครับและเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลตัดสินใจเลือกได้ถูกต้องนะครับผลงานของเฮซุสในตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับเป็นอะไรที่แฟนอาร์เซนอลมีความสุขมาก กาเบรียลบอลพอเนี่ยเขามองอย่างนี้ครับว่าจริงๆนะอาร์เซนอลถ้าจะลุ้นแชมป์เลยนะเขาต้องเสริมอีก อับบาราฮอลกล่าวนะครับกาเบรียลอับบาราฮอลยังกล่าวอีกนะครับว่าจริงๆแล้วนะสโมอามิเคลเตต้านะครับสโมสรอาร์เซนอลเองเนี่ยถ้าเขาเสริมทัพเพิ่มได้นักเตะแบบเดียวกับกาเบรียลเฮซุสมาท่านคิดว่าอาร์เซนอลจะมีผลงานการเล่นที่มากที่ดีกว่านี้ไหม ถ้าได้ผู้เล่นแบบกาเบรียลเฮซุสมาเพิ่มอีกอะ เนี่ยครับคือนักเตะระดับโลกเนี่ยถ้าเซ็นสัญญามาถูกต้องมันจะกลายเป็นตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบนะครับอย่างเฮซุสในตอนนี้สมบูรณ์แบบสำหรับกองหน้าเลยนะถ้ามีอีกสักคนหนึ่งหรือมีกองหลังสักคนหนึ่งกองกลางอีกสักคนหนึ่งมันก็จะตอบโจทย์ได้นะครับก็ตอนนี้อาร์เซนอลมีเขาใช้ว่าทีมทีมที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับก็ทุกวันนี้อาร์เซนอลมีรอยยิ้มทั้งนั้นนะครับทีนี้ในสื่อต่างประเทศจะบอกอีกนะครับว่า อีกระดับเกมที่น่าจะเป็นบททดสอบได้ก็คือวันเสาร์นี้การเจอกับลิเวอร์พูลนะครับการเจอกับลิเวอร์พูลการลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลเอาง่ายๆนะลิเวอร์พูลผมเจออาร์เซนอลมันก็มีจุดที่จะต้องผ่านอาร์เซนอลได้และอาร์เซนอลถ้าผ่านลิเวอร์พูลไปได้สมมติเอ๊ะเขาเล่นแอนฟิลด์เปล่าผมไม่แน่ใจนะ เนี่ย บททดสอบ รอดูกันนะครับก็ถือว่าตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยมีมีขุมกำลังมีเฮซุสถ้าหาอีกเฮซุสอีกสักคนนึงนะจะเยี่ยมกว่านี้รอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมเกริ่นนำในต้นรายการนะครับเรื่องราวของเดวิดคาโมนะครับ เรื่องราวของเดวิดคาโมเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือมีหลายสโมสรเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับเดวิดคาโมนะครับล่าสุดนะครับสเปอร์กับลิเวอร์พูลสนใจเดวิดคาโม เดวิดคาโมคือใครนะครับเขาเป็นนักฟุตบอลชาวโปรตุเกสนะครับเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เขาสวมเสื้อหมายเลขสี่นะครับทีมชาติโปรตุเกสนะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรนะครับเดวิดคาโมนะหนักแปดสิบสองกิโลกรัมอายุยี่สิบสามปีครับอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรกองหลังร่างยักษ์คนนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกเลยว่านี่คืออนาคตที่ของทีมชาติโปรตุเกสแบบยาวๆนะครับ ทีนี้การเสริมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในอันนี้เรื่องราวของสเปอร์เขานะเขาบอกว่าคอนเต้ต้องการความสมดุลในตำแหน่งแดนแดนแดนหลังคือตอนนี้มันมีการยืมตัวคิเมนคิเมนลองเล่เออคิเมนลองเกลใช่ไหมมานะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยนักเตะคนนี้ครีเมนลองเกลเนี่ยคือเขาเล่นตำแหน่งเล่นถนัดซ้ายไงแต่ยืนเซนเตอร์แบ็กแล้วเขาจะหนัดไปทางซ้ายมากกว่า แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันต้องมีเซนเตอร์แบ็กสองคนเนาะที่สามารถเล่นซ้ายเล่นขวาได้แต่คอนเต้เขาใช้คนเดียวนะเขาใช้ สาม สี่ สาม ใช่ไหมประมาณเนี้ยในส่วนของรายละเอียดที่เป็นแท็กติกของเขาอะแต่มันก็ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะทีนี้ประเด็นสำคัญของเดวิดคาโมนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะเป็นคู่แข่งที่สำคัญของสเปอร์โดยจะใช้เงินในดีลนี้เดวิดคาโมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์เต็มที่นะครับ ยี่สิบ ล้านปอนด์เป็นราคาประเมินที่ทั้งสองทีมสามารถจ่ายเงินได้แบบสบายนะครับก็แหล่งข่าวจากเอโบลาซึ่งเป็นแหล่งข่าวจากในโปรตุเกสนะ เอโบลาเขาบอกว่า ปอร์โต้ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเขา ในเกมอ่าในเกมหลักๆเนี่ย เดวิดคาโมเนี่ยเป็นผู้เล่นสำคัญเป็นผู้เล่นสำคัญดังนั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเสียผู้เล่นอย่างนี้ไปนะครับเซลจิโอคอนไซซาวเป็นโค้ชไงเขาให้สัมภาษณ์กับเอโบลาเนาะว่าคาโมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็บางอย่างก็ต้องเรียนรู้และปรับปรุงคือทีมปอร์โต้ไม่ได้ชนะทุกนัดหรอกแต่นักเตะต้องเรียนรู้และปรับปรุงเรื่องหลายๆเรื่องก่อนที่จะไปเล่นทีมใหญ่ประมาณนี้นะครับค่าตัวในการย้ายทีมนะยี่สิบล้านปอนด์รอดูสเปอร์นะครับว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลริงฮาลันกันนะครับก็ฮาลันจริงๆแล้วเนี่ยในสัญญาเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของสัญญานะสัญญาของฮาลันเนี่ยแน่นอนครับไม่มีประโยคการปล่อยตัวอันนี้ผมแปะ Twitter ของโรมาโน่ไว้นะแล้วก็จะเล่ารายละเอียดของฮาลันต่อนะครับ ไม่มีประโยคการปล่อยตัวแต่ตอนนี้มันไม่สมเหตุสมผลนะ และทีนี้เนี่ยที่ต้องมาดูกันก็คือการต่อสัญญาครั้งต่อไป การต่อสัญญาครั้งต่อไปเนี่ยมันฮาลันจะใส่เงื่อนไขนี้ไว้ วันนี้มีสัญญาอีกสองปีถึงสามปีใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยจะอยู่คือความหมายก็คือตัวของฮาลันเนี่ย เขาจะถ้าจะต่อสัญญานะเขาจะเพิ่มประโยคนี้เข้าไปในครั้งต่อไป รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับล่าสุดนะครับเมื่อกี้ก็คล้ายๆกับเรื่องราวฮาลันนี่แหละเดี๋ยวผมพูดเรื่องเงินเดือนหน่อยนะ ล่าสุดนะครับในสัญญาฉบับใหม่เนี่ยเอลริงฮาลันนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาจจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับฮาลันรวมโบนัสทั้งหมด เก้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ท่านไม่ได้หูฝาดผมแหล่งข่าวมาจากมาเก้คีแกนนะครับแหล่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวจากชาวแมนซิตี้แหละคือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับฮาลันด์ครั้งต่อไปเนี้ยไม่ใช่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์แต่จะมีส่วนเสริมเพิ่มเข้ามาในการรับประกันรับประกันหลายเรื่องมากและที่สำคัญก็คือเขาจะได้ตกเงินเดือนต่อต่อสัปดาห์นะ เก้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะนี่คือค่าจ้างฮาลันด์นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนซิตี้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับก็เป็นทางฝากฝั่งฝากฝั่งของสโมสรนะครับกาลาตาสลายนะครับก็น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สโมสรกาลาตาสลายนะครับจะทำทุกอย่างนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโดยเฉพาะรองประธานสโมสรนะครับได้เตรียมเจอกับจอร์จเมนเดสเพื่อปิดดีลโรนัลโดในการมาอยู่กับสโมสรกาลาตาสลายให้ได้นะครับ สโมสรกาลาตาสลายนะครับในเวลานี้นะครับเขาก็กำลังที่จะจัดการนะครับจัดการในการที่เขาเนี่ย กำลังจะเซ็นสัญญากับโรนัลโดนะครับถ้าโรนัลโดไปอยู่ในโซนของลีกตุรกีเนี่ยยังพอเล่นได้นะเพราะว่านักเตะที่หลังจากผ่านเกมใหญ่ๆกับระดับโลกอ่ะมีหลายคนนะครับที่เล่นอยู่ในลีกตุรกีเมซุตโอซิลเหมือนจะเพิ่งอะไรไปสักอย่างยกเลิกสัญญาหรือว่าอะไรสักอย่างนึงนะครับเขาก็เล่นอยู่ที่นั่นแหละนะครับก็ทีนี้นะครับในส่วนของโรนัลโดเองนะครับก็ไม่น่าจะอยู่ในฟอร์มที่เก่งที่สุดเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่ากาลาตาสลายจะปิดดีลโรนัลโดได้หรือไม่รอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนจามินเซสโกกันนะครับก็เป็นดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซียักษ์ใหญ่แทบหลายๆทีมเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะสนใจเซสโกมากนะครับคือเด็กคนนี้เนี่ยต้องใช้เงินในขั้นต่ำยี่สิบสี่ล้านยูโร ยี่สิบสี่ล้านยูโรนะเซสโกเนี่ยคือคือเป็นเงินที่อ่าสโมสรไลซิกเซ็นมาจากเรดบูลซาลซ์บวร์กเป็น partner กันเนี่ยก็เลยขายถูก แต่ทีนี้บริษัทแม่นี่คือไลซิกนะครับไลซิกมีมีการปั้นดาวรุ่งเก่งๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ขายออกไปนะครับทีนี้ถามว่าซิสโก้จะมาแมนยูได้ในราคาเท่าไหร่หรือทีมอื่นๆเนี่ยคำตอบก็คือเงื่อนไขในการฉีกคือหกสิบล้านยูโรนะครับทำไมมันจะไม่ได้กำไรล่ะก็เขาเซ็นมาแค่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์ขายหกสิบล้านปอนด์นะครับก็โอ้โหฟันกำไรกันสนุกเลยนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะดีลของเซสโก้นะถ้าฉีกสัญญาก็คือหกสิบล้านยูโรรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้กันนะครับล่าสุดนะครับเอ็นโกโลกองเต้ก็ไม่มีความสุขนะครับกับเชลซีแล้วก็ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ กองเต้นะครับไม่มีความสนใจที่จะเล่นให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยเช่นกันนะครับหลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยได้ส่งสัญญาณว่าต้องการกองเต้นะครับดูเหมือนว่านะครับกองเต้ต้องการอยู่ในลอนดอนต่อไปนะครับก็ไม่สเปอร์แล้วก็ทีมเวสต์แฮมหลายๆทีมมานะครับก็ต้องรอดูกันเนาะว่าเหตุการณ์ของกองเต้ จะไปแบบฟรีๆหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับของสโมสรเซบีย่านะครับก็ ผู้จัดการทีมคนนี้เหรอเดี๋ยวขออนุญาตดูชื่อนิดนึงนะครับ เป็นผู้จัดการชื่อว่าจอร์จอะไร เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับขออ่านชื่อให้ถูกนะ เฮอร์เก้ซัมปารีนะครับจอร์จซัมปารีนะครับหรือจอร์จเมนเดสหรือเฮอร์เก้เมนเดสอะไรเนี่ยครับเขาอ่านอย่างเงี้ยนะครับก็เฮอร์อาเฮอร์เก้ซัมปารีนะครับก็กลายเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรเซบีย่านะครับก็ยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูเลียนโลเปติกีกันนะครับหลังจากที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับเวลานี้นะเขาจะกลายเป็นเฮดโค้ชคนใหม่นะครับในอีก สองสาม วันข้างหน้ากับสโมสรวูฟแฮมตันนะครับก็วูฟกำลังนั่งคุยติดต่ออยู่รอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่กันนะครับล่าสุดนะครับเมสซี่ก็ได้ตอนนี้นะเขายังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยมากมายนักแต่รู้ว่าเมสซี่เนี่ยจะกลับบาร์เซโลนานะครับแต่วันนี้นะครับเมสซี่นะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่านี่คือฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วและตัดสินใจที่จะเลิกเล่นฟุตอ่าเลิกเล่นทีมชาติหลังจากนี้นะแต่ว่าไม่รู้จะยกเลิกนัดไหนนะ จะเลิกจะเลิกเล่นนัดไหนทีนี้ในส่วนของฟาบริซิโอ โรมาโน่ผมแปะ Twitter ไว้นะสิ่งสำคัญที่ต้องชี้แจงอีกครั้งคือเมสซี่ไม่ได้ไม่ได้ประกาศต่อสัญญาอะไรกับปารีสเลยที่แน่นะครับปารีสจะเคลียร์สัปดาห์หน้ารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เอ่อเรื่องราวของ อิบราฮิมาแบมบ้านะครับอิบราฮิมาแบมบ้าคือใครนะครับก็เป็นนักเตะที่เล่นกับไอวอรี่โคสต์นะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเด็กคนนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับลองมาดูในรายละเอียดใน YouTube แล้วกันเนาะแต่ผมอะขออนุญาตนะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่าเวลานี้นะครับสโมสรหลายสโมสรนะครับก็สนใจแบมบ้ามากๆนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับสัญญาเขาจะหมดในปี สองพันยี่สิบหก รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเรมเบเซม่ากันนะครับล่าสุดนะครับคาเรมเบเซม่านะครับก็ได้ยืนยันกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับว่าเขาตั้งใจจะรับข้อเสนอนะครับในการขยายสัญญาฉบับใหม่นะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็แจ้งให้กับแฟนเรอัลมาดริดทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจชัวเซเก้นะครับโจชัวเซเก้เนี่ยก็เป็นเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเช็คนิดนึงนะเป็นนักฟุตบอลชาวฮอลแลนด์นะครับเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับให้กับสโมสรโบโลญญานะครับก็ถือว่าเป็นดีลกองหลังอีกหนึ่งกองหลังหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากแต่แมนยูก็มีตัวเลือกของเขานะดีลนี้น่าจะเป็นข่าวกับนิวคาสเซิล รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เอ่อเรื่องราวของอ่าเฟอร์รานเฟอร์ราน อ่าโจเกลตาอ่าโจเกลบรานส์นะครับโอ้โหอ่านชื่อยากจังเลยผมเรียกว่าฟอรันดีกว่านะฟอรันบรังหรือเปล่าฟอรันบรังนะครับก็เป็นนักฟุตบอลนะครับเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับให้กับสโมสร ลีพรึบลีพรึบเดอะกราฟนะครับลีพรึบเดอะกราฟเป็นลีกในเบนเบนเยียมนะครับก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของเฟอร์รานเนี่ยผมจะบอกว่า เด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กปั้นของบาร์ซ่าแล้วถูกปล่อยให้กับสโมสรขับบุ๊กยืมตัววันนี้เขาเติบโตกลายเป็นอัจฉริยะซึ่งสักวันหนึ่งนักข่าวไปถามว่าคุณจะย้ายทีมไหมคำตอบคือผมยังมีความสุขอยู่ ยังไม่อยากย้ายประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมคลิกผิดนะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ อืมโอเค เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์กันนะครับล่าสุดนะครับในการเจรจากับแอตเลติโกมาดริดใกล้สิ้นสุดลงแล้วนะครับเวลานี้นะครับค่าเขาลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบาร์แอตเลติโกมาดริดต้องเซ็นขาดก็เคลียร์ค่าตัวได้หมดแล้วนะครับก็รอยินดีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับโอ้โหมาถึงประเด็นลิเวอร์พูลสักทีนะครับล่าสุดนะครับจะมามูราเซียนะครับก็กลายเป็นดีลใหญ่ของเอริกเทนฮากนะครับคราวนี้นะครับตามรายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับรายงานว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะกลับมาดูพัฒนาการของเจราร์มูเซล่านะครับก็ต้องรอลุ้นเนาะว่าเขาจะมีความฟิตและก็ไม่บาดเจ็บมาหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคามันดีนซู ซูเมนซูเมนมาอาซูมาซูมาน่านะครับ อ่าคอคอมันดีนซูบาน่านะครับก็เป็นใครเป็น นักฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเป็นนักฟุตบอล ชาวอะไรเนี่ย ทีมชาติกาน่ากาน่านะจำชื่อนี้ไว้นะครับคามันดีนซูเลมาน่านะครับก็เป็นผู้เล่นชาวกะ ชาวกาน่าตำแหน่งกองกลางหมายเลขสิบนะครับก็ เล่นให้กับสโมสรแลนส์นะครับล่าสุดนะครับตอนนี้นะเด็กคนนี้นะครับก็มีความเชื่อว่าน่าจะมาเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวรุกได้นะครับก็รอดูกันเนาะเพราะผมเองก็ตอบได้ยากมากนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของนาบิเกต้านะครับล่าสุดนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้ระงับการเซ็นสัญญากับนาบิเกต้านะครับก็ดูเหมือนว่า ไม่น่าคือตอนนี้นาบี้สัญญาจะหมดด้วยนะครับเขาก็ไม่อยากจะต่อเพราะเขาเหนื่อยแพงรอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ อ่าไม่ใช่เช้าสิเที่ยงแล้วนะบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็เป็นอากาเบเฮซุสครับคือการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าของอาร์เซนอลมากๆอาร์เซนอลลงทุนเป็นหลักร้อยล้านปอนด์เลยนะครับเรื่องราวของอ่าใครเนี่ย อ่านักเตะของสโมสรอะไรนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคลียร์ที่เรื่องดีกว่าผมเริ่มสับสนละก็คือคืออย่างนี้ครับนักเตะชื่อว่าเดวิดคาโมเนี่ยได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องราวของเอลลิงฮาลันด์นะครับน่าจะได้รับค่าเหนื่อย เก้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็น่าจะมีโอ้โหรวยเละนะครับนักฟุตบอลเนี่ยนะครับเรื่องราวของเอลลิงฮาลันด์นะครับค่าเหนื่อยใหม่จะรับที่ เก้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสุดติ่งเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของโรนัลโดนะครับกับสโมสรกาลาตาสลายจะเกิดขึ้นได้จริงไหมอ่ะต้องรอดูกันนะครับเรื่องราวของ เอ่อโหมีเยอะมากมายนะครับที่ผมพูดไปหมดแล้วนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ